สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel ค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับถูกใจใช้แล้วชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะ เดือนที่ผ่านมาก็มีตัวใหม่ๆที่ให้ได้ลองใช้หลายตัวเลยนะคะ แล้วก็ชอบหลายๆตัวเลยเหมือนกันนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะที่ว่าทำรีวิวเป็นแบบคลิปเอาไว้แล้วนะคะ ก็คือ My Gentle Hydrating Cleansing Gel นะคะ ตัวนี้ที่ชอบก็เพราะว่าเขามีเป็นแปรงล้างหน้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งว่าก็เป็นคนที่ชอบใช้แปรงล้างหน้านะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบตหมดอะไรก็จะไม่ค่อยได้ชาร์จอะไรประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ก็เลยไม่ได้ใช้แปรงล้างหน้ามาสักพักแล้ว พอกลับมาใช้เป็นตัวนี้ก็รู้สึกว่า มันสะดวกดี เพราะว่าเขามีเป็นตัวเจลล้างหน้าของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็ไหลลงมาตรงนี้เอง แล้วพอเปิดเครื่องก็ใช้วนๆในช่วงที่แบบว่าสิวเซียนข้างจมูกอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงหน้าแก้มอะไรเงี้ยว่าไม่ได้ใช้ทั่วทั้งหน้ามากนะคะ รู้สึกว่านานๆใช้ทีอะไรเงี้ย ก็มันเหมือนกับช่วยกระตุ้นผิวอะไรตรงนี้ด้วย ก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้แล้วก็ชอบนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ยี่ห้อไม้นะ ไปดูรีวิวได้ คลิปเต็มๆว่าทำเอาไว้นะจ๊ะ ถัดมาจะเป็นสกินแคร์นะคะ ช่วงนี้จะใช้สกินแคร์ที่แบบง่ายๆ แล้วก็ค่อนข้างเบาบาง เพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ตัวแรกจะพูดถึงก็คือเป็นแคลร์ตัวนี้ค่ะ อันนี้ว่าก็ทำรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะคะ ที่ชอบใช้เป็นตัวนี้เพราะว่าเราขี้เกียจใช้สกินแคร์อะไรเงี้ย เราก็จะใช้ตัวเนี้ยถูๆแบบง่ายๆไปเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยนะตัวนี้เพราะว่าค่อนข้างเข้มข้นสำหรับวาเลย รู้สึกว่าใช้แล้วแบบ แค่ประมาณวันละครั้งหรือ 2-3 วันครั้งก็พอนะคะ 1 แผ่นอะไรเงี้ย ถ้าเป็นซองแบบนี้เขาจะขายที่เซเว่นมันจะมี 4 แผ่นนะคะ ก็จะใช้ประมาณ 1 อาทิตย์หรือเกือบๆ2 อาทิตย์ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ ก็คือที่ชอบใช้รู้สึกว่ามันง่ายดี มันสะดวกดี แล้วก็มันรู้สึกว่า มันน่าใสดีนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยมาก เพราะว่าเคยใช้ติดกันแบบเช้าเย็นอะไรเงี้ย มันสิวมันเห่อะนะ ตัวนี้มันค่อนข้างเข้มข้นจริงๆนะคะ ตัวต่อมาที่ช่วงนี้ใช้บ่อยจริงๆนะคะ ก็คือได้มาช่วงต้นเดือนเขามีขายที่เซเว่นแล้วมัน เพิ่งออกใหม่วางใหม่ๆ แล้วไป search อะไรก็ไม่ค่อยมีเนอะ ก็เลยแบบรีวิวนะคะ ว่าทำรีวิวแยกเอาไว้แล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้รีวิวละเอียดอะไรมากมาย เพราะว่าตอนนั้นคือได้มาแล้วใช้ช่วงนึงแล้วก็รีบรีวิวนะคะ แต่หลังจากที่แบบโพสต์คลิปไปแล้วเนี่ยว่าก็ใช้ต่อเนื่องตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็คือ มีตุนอีกหลายซองที่ชอบก็เพราะว่ามันสบายผิวมากค่ะ มันจะเป็นแบบเนื้อเซรั่มที่แบบเบาบางมาก คือว่าเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็ ขอความสบายอะ คือแบบว่าอยากให้มันชุ่มชื้นแต่มันแบบต้องสบายผิวด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะเหมือนมีไฮยาเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็มีเป็นตัวที่ช่วย รอยสิวอะไรอย่างเงี้ยให้มันดีขึ้นนะคะ ก็คือเป็นตัวลดเลือนจุดด่างดำนั่นแหละ มันชื่อ Dark Spot เนาะ ก็รู้สึกว่าเขาทำให้ผิวดูกระจ่างใสดีดูสุขภาพดีโอเคใช้ได้นะคะ แล้วกลิ่นถูกจริตกับเราด้วยนะคะ กลิ่นมันไม่ได้แบบฉุนมาก แล้วกลิ่นแบบอ่อนๆหอมๆอะไรอย่างงี้นะ แล้วหลังจากใช้ Clear Nose เสร็จปุ๊บก็ลงตัวนี้ถัดมาเลยค่ะ อันนี้คือคลินิกนะคะ เป็นคลินิกรุ่นข้างนอกเป็นเจลใสๆก็คือ เรียกอะไรอะ เป็นเจลลี่แล้วก็ข้างในเป็นสูตรสีเขียวนะคะ สูตรสีเขียวตัวนี้มันเหมือนน่าจะเป็น limited แหละ คือจริงๆตัวนี้ว่าได้มาสักพักแล้วแต่ไม่เคยแกะใช้เลย แต่พอช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราอยากได้มอยเจอไรเซอร์ที่มันแบบบางเบาอะคือต้องการความบางเบา มันไม่ต้องการความเหนอะหนะ ไม่ต้องการความแบบหนึบเกิน เพราะว่ามันร้อนนะคะ ก็เลยอยากใช้ตัวนี้ ก็เลยอ่ะใช้ไปเถอะมีอะไรก็ใช้ไปนะคะ แงะกรุขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าสบายผิวชอบในความสบายผิวชอบในความเจลลี่นะคะ แล้วก็ตัวสีเขียวน่าจะช่วยในเรื่องของสิวหรือผิวแพ้ง่ายอะไรสักอย่างมันเป็นตัวคือจำไม่ได้แล้วว่าสีเขียวในเรื่องแต่รู้สึกว่ามันจะมีโปรโมชั่นนะคะ ก็เลยเอาสีนี้มานะคะ แต่ว่าที่ชอบหยิบมาใช้ก็เพราะว่าเขาค่อนข้างสบายผิวมันมีหลายสีหลายแบบก็แล้วแต่เลือกมาใส่ได้นะคะ ตัวข้างในอันนึงคือข้างในมันอันนึงแล้วก็ข้างนอกก็อันนึงแล้วแต่สูตรเนาะอันนี้ก็คือสบายผิวเป็นอีกตัวนึงที่ใช้ในเดือนที่ผ่านมานะคะ ถามว่ามันช่วยเรื่องอะไรไหมนึกไม่ออกเลยมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบช่วยเรื่องอะไรมากๆแต่ว่าช่วยในเรื่องของความสบายผิว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่อนข้างที่จะโอเค ก็เลยชอบใช้นะคะประมาณนั้น ตัวต่อมานะคะ ขอพูดถึงแป้งเย็นแล้วกันค่ะ คือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยร้อนมากอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็ยังไม่ทันทำอะไรเลยทาครีมหน้ายังไม่ทันเสร็จเลยก็คือเหงื่อแตกแล้วเนอะปะแล้วก็พออาบน้ำเสร็จแล้วก็จะเอาแป้งเย็นนะคะ โบกเอาไว้แบบตาม ตัวตามแบบคออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มันเย็นขึ้นนะคะ ทุกคนมันก็จะแบบว่าทำให้เวลาเหงื่อออกหรือแบบอะไรเงี้ยมันก็จะเย็นขึ้นนะคะ ที่ชอบตัวนี้ก็เพราะว่ากลิ่นเขาหอมมากเมื่อก่อนอะว่าจะชอบเป็นตัวนี้ค่ะ นี่เมื่อก่อนเคยทำถูกใจใช้แล้วชอบไปแล้วด้วยนะสำหรับ Eversense นะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย Eversense ก็สู้อันนี้ไม่ได้ ไม่รู้ทำไมไม่รู้เพราะว่าเราชอบสีม่วงด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า Eversense ไม่หอมสำหรับเราแล้วอะแล้วอันเนี้ยก็คือ หาซื้อ Eversense ไม่ได้แล้วมาซื้อเป็นตัวนี้ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยก็กลายเป็นว่าตอนนี้ชอบ Protect มากกว่านะคะ เพราะว่า ลองใช้ทั้งคู่แล้วเรารู้สึกว่า Protect มันหอมดีเลยประมาณนั้นนะคะ ก็ใครมีแป้งเย็นอะไรแนะนำก็บอกได้นะ คือว่าชอบทาแป้งเย็นอย่างที่บอกว่าแบบผมก็หนาผมก็ยาวยังแบบอะไรอะเป่าผมบางทีสระผมเป่าผมออกมาก็คือเหงื่อแตกแล้วก็ต้องไปอาบน้ำใหม่อะไรเงี้ยถ้าเอาแป้งเย็นโบกเข้าไปมันก็จะแบบ ทำให้มันเย็นดีหอมดีประมาณนั้นนะคะอ่ะ มาอยู่ตัวต่อมานะคะ เนื่องจากอากาศร้อนนะคะ เราเลยได้ค้นพบตัวนี้ค่ะ เป็นเต่าเหยียบโลก New Gen นะคะ ตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไรอะ โรลออนอะถามว่าทำไมถึงซื้อโรลออนอันนี้มาใช้จริงๆแล้วว่าจะไม่ได้ใช้โรลออนแบบนี้นะคะ ว่าจะใช้เป็น ของ Sephora จะแบบว่าของแพงอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยเพราะเรารู้สึกว่าของถูกมันน่าจะทำให้แบบว่ารักแร้ดำต่างๆ ไม่อยากใช้โรลออนใช้สเปรย์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าด้วยความที่แบบเรามีความรู้สึกว่าตอนนี้ใช้สเปรย์หรือใช้อะไรก็ตามคือถ้าไม่ใช่สารส้มก็คือเอาไม่อยู่เด้อเพราะว่าอากาศร้อนเหงื่อไหลตลอดเวลามันจะมีกลิ่นอะไรประมาณนี้แล้วเราอยู่บ้านอะพูดตามตรงก็ไม่ได้ทาโรลออนราคาแพงตลอดเวลาเพราะว่าเราอยู่บ้านนะคะแต่เราก็รู้สึกหงุดหงิดตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือได้มีโอกาสเห็นที่ซูเปอร์แล้วก็เอามาลองนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เป็นเต่าเหยียบโลกแล้ววันมีความรู้สึกว่ามันคือเขาเรียกอะไรนะ มันคือสารส้มแหละทุกคนคิดว่านะมันเหมือนกับพวกทั่วๆไปที่เรารู้สึกว่าใช้แล้วมันไม่มีกลิ่นนะคะข้อดีของเขาคือมันไม่มีกลิ่นมันเก็บกลิ่นได้ดีมากๆแต่มันไม่มีกลิ่นหอมไม่ได้มีกลิ่นหอมมันมีกลิ่นนิดๆแต่ว่าเวลาทาแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่ามันทำให้เราหอมแต่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีกลิ่นเก็บกลิ่นได้ดีประมาณนั้นนะคะแล้วตัวนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่นกระชับรูขุมขนต่างๆด้วยนะคะซึ่งก็เขาบอกว่าเป็นสารสกัดธรรมชาติระงับกลิ่นกายไม่ทำให้รักแร้ดำซึ่งไม่เป็นคราบนั่นแหละก็ได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะมันไม่ได้เหนอะหนะมันไม่มีกลิ่นดีแล้วก็ราคาถูกดีนะคะเต่าเหยียบโลกนะคะรู้สึกเราจะรู้จักเขาในความเป็นแป้งไหมแป้งเต่าเหยียบโลกแต่แบบเป็นแป้งมันใช้ยากอะเรารู้สึกว่ามันใช้ยากแต่อันนี้มันโอเคกว่านะคะก็สบายผิว รักแร้ดีนะคะก็ชอบนะคะเดือนที่ผ่านมาตัวต่อมานะคะเป็นตัวนี้ค่ะอันนี้ว่ารีวิวไปแล้วในคลิปที่มีเซตอาบน้ำทั้งเซตของแคลร์นะคะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างชอบปกติว่าจะไม่ค่อยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าทำให้ผิวขาวอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเหมือนครีมบำรุงผิวธรรมดานั่นแหละแต่ว่าเขาจะปรับสีให้มันขาวได้ด้วยนะคะแต่ข้อดีของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันปรับสีผิวแล้วก็เหมือนเราทาครีมนั่นแหละแล้วมันปรับให้มันขาวแบบกระจ่างแบบ นิดนึงอ่ะมันจะมีความกระจ่างแบบงงกระจ่างแบบดีจังเลยมันเหมือนคล้ายๆกับครีมผิวขาวสมัยก่อนที่เราฮิตๆกันแต่ว่าไม่ชอบเพราะว่าเป็นคนผิวดำพอเราใช้อะไรแบบนี้มันจะแบบเทาออกมาแต่อันเนี้ยมันไม่เทามันจะดูมีความเนียนแล้วก็ให้ความกระจ่างเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ไม่เหนอะเลยนะคะแล้วก็ใช้งานง่ายแล้วรู้สึกว่าการที่อากาศร้อนแบบนี้จะมานั่งบีบครีมแล้วมานั่งทาให้มันอย่างเงี้ยไม่ไหวเหนอะมากแต่อันเนี้ยมันไม่เหนอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบพกพาได้แล้วก็ฉีดแล้วก็เกลี่ย ง่ายมากแล้วก็ไม่วอกแล้วก็ไม่เขียวด้วยอ่ะทุกคนรู้สึกว่าแบบว่าอ่ะ กระจ่างใสอะไรประมาณนี้โดยที่แบบไม่เขียวอ่ะ <laughs> รู้สึกว่าแบบโอเคนะคะแล้วก็ด้วยความที่เป็นสเปรย์ฉีดนิดๆหน่อยๆเราเป็นคนแบบไม่ได้ต้องการทาเยอะนิดๆหน่อยๆก็เพียงพอสำหรับเรานะคะอันนี้ก็ฉีดมาสักพักแล้วก็ยังไม่ได้ยุบมากแต่ว่าไม่ได้เป็นคนชอบทาครีมขนาดนั้นนะคะแต่ว่าอันนี้ถือว่าโอเคไม่เหนอะเลยใช้ได้ชอบมาถึงเมคอัพนะคะเป็น2ตัวสุดท้ายของวันนี้นะอุ้ย จะ บอกว่าใช้บ่อยมากนะคะเดี๋ยวขอพูดถึงอันนี้ก่อนแต่ว่าน้องกระโดดออกมาจริงๆแล้วมันกระโดดมาบ่อยแหละแต่ว่าเอานิ้วยัดเข้าไปในนี้แล้วแต่ว่าน้องเขาไม่ค่อย ให้ความร่วมมืออ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ค่ะ เป็นอายแชโดว์นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอานิ้วยัดลงไปหน่อยเมื่อกี้เราก็ใช้อยู่นะเนี่ยอันเนี้ย คือตอนนี้ชอบมากชอบอันนี้มากนะคะใช้บ่อยใช้ตลอดเวลา แต่เนี่ยด้วยความที่ใช้ตลอดพกนู่นพกนี่ทำหล่นอะไรก็บ่อยน้องหลุดบุ๊บออกมาเลยอันนี้นะคะเป็น 4U2 นะคะเป็นสี05 Lady of the Lake นะคะก็จะมีสีแบบชมพูส้มกลางๆทองๆคือมันสามารถใช้ได้แบบทุกวันมากๆนะคะชอบอันนี้มากแล้วก็ใช้ตลอดพกตลอดตอนนี้ก็เลยแบบเยิน ร่วงเป็นไอ้นี่เลยจ้ะเพราะว่าทำหล่น แต่ว่าน้องก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ก็มันหลุดสักพักแล้วแหละ แต่ว่าก็กดค่อยใหม่ นี่ตาที่ทาอยู่ตอนนี้ก็คืออันนี้แหละนะคะ ก็นั่นแหละถูกด้วยนะคะ ไปหาดูนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็เป็นลิป Maybelline นะคะ ที่เพิ่งลงรีวิวไปไม่นาน อันนี้ชอบมากเนื้อคือแบบว่าค่อนข้างที่จะดีมาก happy แต่ที่แบบไม่ happy มีอยู่อย่างเดียวคือว่าซื้อมาตั้งแต่วันแรก ๆ เลยอะแล้วก็ราคาเต็ม 199 เวอร์ แล้วก็ไม่ได้ของแถม ผ่านมาประมาณ 3 วันทั้ง Shopee ทั้ง Lazada ลดราคาไม่ใช่ลดราคา ลดเปอร์เซ็นต์ 15%แล้วก็ยังไงแถมของแถมอีก ซื้อก่อนไม่มีของแถมงงถ้าใครอยากซื้อก็ นั่นแหละ ช่วงวันที่มีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบแบบมีโปรนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ซื้อก่อนได้ก่อนชอบก่อนรีวิวก่อนนะคะ ก็ถือว่าเป็นลิปสติกเนื้อที่แบบโอเคมากๆว่าเห็นใน Watsons ขาย 169 ด้วยนะเผื่อใครจะสนใจนะคะ แต่ว่าราคาปกติอยู่ประมาณ 199 นะคะ ในคลิปพูดผิดด้วยนะ Maybelline Ultimate Matte ที่ไหนมันคือ Maybelline Ultimate นะคะ ก็คือลิปเนื้อ matte นั่นเองเป็นลิปเนื้อ matte ที่ สวยนะคะ ใช้ได้อยากได้สีแดงเพิ่ม ถ้ามีโอกาสก็จะต้องมีสีแดงเพิ่มให้ได้นะคะ เป็นสีที่แบบน้องๆพรีเซนเตอร์เขาใช้นะคะ เปรี้ยวแซ่บมากนะประมาณนั้นต้องขอโทษทุกคนด้วยที่วันนี้อาจจะพูดงงๆนะคะ เพราะว่า พูดไม่ถูกเหมือนกันนะมึนๆถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ subscribe อย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะคะ อยาก 40,000 sub ไวๆแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ